สวัสดีจ้า สวัสดีสวีเดนยามแลงจ้า อากาศหนาว ปะเฮาไปเลาะ เพิ่งออกจากบ้าน <laughs> ค่ำไวๆ พี่น้อง นี่ ใบไม้มันโลนกว่า เบิ่งอัน หนาวบ่หนาวได้ดังไฟ พี่น้องเบิ่ง ควันทุยๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ อากาศ บรรยากาศโดยรอบ 4-5 โมงแลงนี่ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำไว ค่ำไวนานเช้า หาเลาะวอร์มร่างกายไปสำหรับพี่น้อง บ่ได้ไปเลาะไกลดอกจ้า แถวข้างๆ บ้าน แถวหน้าบ้านนี่ล่ะ ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าตามเรื่อง งามเนาะ ใบไม้มันโลน มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเด้ เป็น ดอกมันก็กินได้เด้ ใบนี้ ดอกมันเอา ดอกมันพี่น้องก็จะเอามาคั้นส้ม เนี่ย สีเหลือง เวลามันเหลืองน่ะเต็ม ใหญ่เป็น ว่าหน้าเจ้าของใหญ่แล้ว ใบนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าอีก ใบใหญ่ๆ คือสมัยแต่กี้เนาะ เป็นใบงิ้ว เป็นก้านยาวๆ เอามาดัดผม เป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อย อยากให้ผมเจ้าของหยิกกระเป๋าก้านงิ้ว คือก้านอันนี้แหละ เอามาดัดผม สมัยโบราณ แต่สมัยพุ้นล่ะ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อย หาเก็บบักงิ้วมาหาแลกไข่ขี้เกียจอยู่นะพี่น้อง รุ่นเก่ารุ่นเดิมคือสิฮู้จักอยู่ดอก คือรุ่นใหม่บ่ฮู้จัก ป๊าด ต้นนั้นคือเหลืองงามแท้วะ แฮงบ่ได้ใส่เสื้อสะท้อนแสงอยู่ มันค่ำ มันมืดๆ ค่ำๆ บ่อยากไปย่างไกล ใบไม้ ป่าพู้นเหลืองคัก ย่างเล่นอยู่แถวหน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้อง วอร์มร่างกายไปซะละ ฝนมันตกริน บ่อยากไปไสเราก็ออกจากเรือน มั่งอยู่ในหั้นล่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ได้ ฝนมันตกรินเนาะ กะว่าก้าวออกมาแหน่นี่ก็ ตกมารินมาเลาะเตาะแตะ เปียกจื้นแฉะ เดินวอร์มร่างกายซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง ไปเฮาไปย่างไปเบิ่งมุมอัน กินตำบักหุ่ง บ่แม่นหกปะโถแล้วบ่ มีน้ำตกนำเด้พี่น้อง ข้างบ้าน เมื่อวานว่าสิมาลอยกระทงหม้องนี้ ก็เฮ็ดกระทงบ่ทัน แนวฝน ว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะ เอาใบไม้มาเฮ็ด เก็บมาแล้วบัดนี้มันหนาว ก็เลยว่า โอ้ บรรยากาศบ่ให้ แต่ว่าคลองนี่เป็นตาลอยตาลอยเด้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ น้ำมันก็จะไหลไปพู้น พู้นไปสุดพู้น พู้น มุมตำบักหุ่ง น่ะ จะเป็นคลองโรแมนติกบ่ มีสะพานลงไปพร้อมเด้นี่ คันเฮาสิลอยกระทงเฮาก็ลงไปนี่ ผู้ชายเฮ็ดให้ดีดี ปะ เฮาย่างไปเบิ่งอัน มุมกินตำส้มเฮา แต่ว่าตอนนี้ไปนั่งบ่ได้ดอกพี่น้อง มันอันนั้น มันหก มันหกหยังติ ทั้งจื้นทั้งหก มีแต่อัน มีแต่ใบไม้หล่นเต็มหนึ่งพู้นน่ะ เบิ่ง ยามร้อนพู้นล่ะค่อยสิมากินได้ แต่ว่ามาจอบเบิ่งซื่อๆ น้ำก็จะเป็นคลอง เขาก็จะไหลมาแต่พู้นล่ะ มันก็ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปพู้น สุดพู้น พู้น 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 ไหลไปเรื่อยๆ ว่าไงปุ๊บปาน เอาปุ๊บปานมาฝังไว้นี่แหละแมว ยายอ้วน เอามาฝังไว้นี่ แมวตัวเดียวเด้อที่อันเพิ่นได้เข้าบ้านนอนอยู่ในบ้านอุ้ย เสียงอะไรวะ มาถามข่าวซื่อๆดอกปุ๊บปาน ปุ๊บ ปุ๊บ นี่แน่โอ้ย เห็นแล้วบ่น้ำตกพี่น้อง เบิ่งมองยืน มันเป็นพื้นไม้อะแต่ว่าใบไม้มันร่วง เลิกอยู่เด้นี่พี่น้อง ประมาณเกือบ รู้สึกว่า เกือบถึงเอวพุ่นละคือเนี่ย นี่ก็เป็นน้ำตก มาเด้อไปสิมาลอยกระทงปีหน้าน่ะนะ เนี่ยบ่เอิดหม่องลอยกระทง มองก็อัน มองนั่นก็ลึกคือกัน บรรยากาศโรแมนติกไหมคะ บรรยากาศรอบๆเมื่อนั้นก็เห็นไอ้กวาง มูสน่ะนะพี่น้องพูน สองตัว แม่ลูก Titta.
Var är han än?
Intin, intin, intin. Tiwaka.
Jag ser ju inte. Var är han?
Nej, där. Springa. Det stanna. Där, oh, stor. Oh. Titta då. โอ้โห หมูตัวใหญ่เลย มีเขาด้วย โอ้ นะ เห็นไหม ตัวใหญ่มากเลย โอ้ ตัวใหญ่ป่ะพี่น้อง เห็นมัน เดินอย่างสง่างาม โอ้ นี่ละ มันอยู่ธรรมชาติพี่น้อง ยืนฟังเขาได้น่ะยืนฟัง บ่หนีเด้มากินยอดสนอยู่เนาะ บ่ไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หันหน้ามาดูแล้ว หันหน้ามาดูเราแล้ว หันหน้ามาดูด้วย เห็นไหม Titta på dig.
Hej du! Vad gör du där? Va? Vad gör du? Va?